สวัสดีครับท่านผู้ชม บางคนเนี่ยเก็บคีมไว้นานไม่ได้นำมาใช้คีมเนี่ยอาจจะโดนพวกน้ำพวกละอองฝนหรือว่าความชื้น เวลาที่เราจะหยิบมาใช้งานเนี่ยมันก็แข็งมันง้างออกไม่ได้ ถ้าใครมีโซเนกหรือว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เนี่ยก็เอามาฉีดก็พอจะช่วยให้มันสามารถง้างออกใช้งานได้ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีนะครับหรือว่า เราเอาคีมเนี่ยไปใช้ทำงานข้างนอกแล้วก็ไม่มีโซเนกหรือว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เนี่ย แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงดีให้คีมที่มันแข็งเนี่ยกลับมาใช้งานได้แบบเร็วๆหน่อย เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็มีอีกเทคนิคนะครับการแก้ไข คีมที่แข็งเนี่ยให้สามารถมัน มาง้างใช้งานได้นะครับมานำเสนอให้รับชมกัน สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับอย่างคีมอันนี้ก็แข็งง้างไม่ออกเหมือนกัน ให้เราลองหาค้อนมานะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกเหล็กอะไรก็ได้ที่สามารถเอามาตีที่คีมได้นะครับ เราจะตีไปตรงหมุดกลางที่ล็อกคีมเอาไว้นะครับเราตีไปแรงๆหน่อยนะครับตีทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันจะง้างออกได้ไหม อ่าออกแล้วนะครับออกง่ายๆเลยคือพอเวลาที่เราตีที่หมดคีมเนี่ยมันก็จะไปเคาะพวกสนิมที่เกาะติดอยู่ที่ตรงหมุดคีมนะครับที่คีมของเราเนี่ยให้ล่อนออกจึงทำให้คีมเนี่ยสามารถง้างออกได้แบบง่ายๆ เราก็เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วทีนี้ต่อไปเวลาเราจะจะเก็บนะครับก็อย่าลืมนะครับเอาน้ำมันเนี่ยมาชโลมมาหยอดที่ตรงหมุดคีมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมเนี่ยไปเกาะที่ตัวคีมของเรา แล้วก็นำไปเก็บในที่ที่จะไม่โดนพวกละอองฝนละอองน้ำหรือว่าที่มีความชื้นสูงนะครับเวลาเก็บก็ควรจะหาซองกันชื้นมาใส่ด้วยก็จะดีมากเลย โอเคนะครับคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขคีมที่แข็งง้างไม่ออกอีกแบบหนึ่งนะครับใครที่เจอปัญหาก็ลองนำไปแก้ไขดูกันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ